เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาที่เกม Splatoon 2 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นไอเทมชิ้นใหม่นะครับซึ่งมีชื่อว่าปืนคู่นั่นเอง ขอเรียกปืนคู่แล้วกันนะครับ สำหรับปืนคู่ในวันนี้นะครับบอกเลยว่า แม่งหมดมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาซื้อโอเคมาวันนี้งั้นเรามาลองปืนคู่กันดีกว่าครับมา อันนี้ก็จะลองเล่นแบบครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันกลิ้งยังไงหลบยังไงตอนนี้ข้อกำลังคิดว่าเฮ้ยมันจะหลบยังไงวะ งั้นผมขอไปเทสก่อนว่ามันเล่นยังไงครับเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปครับในตอนที่ผมพร้อมแล้วป่ะ โอเคมาคนพร้อมแล้วนะครับมาหลังจากที่เราได้ไปเทสกันแล้วนะครับสรุปว่าในการกลิ้งหรือหลบนะครับก็แค่กดปุ่มยิงครับแล้วกดทิศทางที่เราจะไปแล้วกดปุ่ม B ครับมันก็จะกลิ้งไปแต่ผมไม่รู้มันเสียหมึกหรือเปล่านะยังไม่เคยลองดูจริงๆอ่ะมาครับ เฮ้ยนั่นคนไทยใช่ไหมอาต๋อง <laughs> ชื่ออาต๋องป่ะ <laughs> โอเคมา โอเคมาสไลด์อย่างนี้นะครับนี่คือค่อนข้างเท่เลยทีเดียวป่ะงั้นเราไปลุยกันเลยครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราบังคับแบบเคลื่อนที่จริงๆเนี่ยผมว่าการดำน้ำมันเร็วกว่าแต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังยิงแล้วกลิ้งไปเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งเราจะทำอะไรไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียเลยเดี๋ยวก่อนสนใจเราหน่อยเฮ้ยถังน้ำเหรอถังน้ำเหรอนี่แน่จ้าจ้า มา โอเคไปแล้วชวับเฮ้ยหนึ่งคนเฮ้ยสนใจเราหน่อยเราอยู่นี่อุ้ยมันขี่เจ็ตแพ็กว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปไหนแล้วล่วงไปแล้วเหรอเฮ้ย <laughs> มันล่วงเหรอ จริงวะเนี่ยเอาอาตองอยู่ข้างหน้าครับเอาอาตองบุกแล้วอ่ะงั้นเราสาดตรงนี้แล้วกัน นี่ถ้าไม่ตายของปืนคู่นะครับหรืออันตินะครับก็คือการยิง missile ครับ เดี๋ยวนะมันมีคนไปหรอมันสีเหลืองเนี่ยใช่ป่ะนั่นไงใช่ด้วยโอ้โห เดี๋ยวเอ้ยพวกนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็ยิงกวาดสีก่อนมันจะลงมาป่ะวะหรือเอ้ยเพื่อนเราจัดการแล้วนี่หว่าอ่ะมาลองท่าไม่ตายดูนะครับนี่กดปุ๊บจะเป็นวงๆใช่ไหมแล้วกดยิงเลยครับมันจะลงหัวเลยซึ่งมันล็อกเป้ารู้สึกว่ามันจะทะลุแมปด้วยมั้งจากที่ผมเคยดูในคลิปนะฮะมาอ้าว jetpack อันนี้ยังไม่เคยลองอยู่ต้องลองแล้วมาลุยต่อ ชวับโอ้โหเหลืองเพียบเลยนี่เอาสีของเราไปกิน นี่ตรงนี้พื้นที่ของเรา มีตรงไหนอีก ไม่มีแล้วนะอ่ะขึ้นมาข้างบนครับ เอ้ยโอ้ยสองตัวเดี๋ยวเอ้ย นี่นะโดนฆ่าซะก่อน เดี๋ยวต้องฝึกเล่นสักแป๊บหนึ่งเนี่ยน่าจะชิน โอเคป่ะหาพุ่งไปหาเพื่อนครับ มาแล้วอาตอง มาอาตอง อาตองอยู่อ้าวอาตองตาย <laughs> เอาตายตามเลยโอ้เราก็ไม่เห็นไงว่ามันอยู่ตรงไหนอะก็นึกว่ามันโดนยิงระยะไกล โอ้ยเหลือ1 นาทีอะเนี่ยจะชนะไหมวะเนี่ย เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ ต้องรีบไปครับ ถ้าเกิดไปตรงกลางเพื่อนนี่โดนลุมแน่ๆอะแบบว่าอีกฝั่งนี่คือรอเก็บศพเราแน่นอนนั่นไงทางน้ำทางน้ำยิงยิงอยากเข้ามา เอ้ยให้มันรู้หน่อยเอ้ยยังอยู่วะยังอยู่วะอย่างนี้ต้องเยี่ยมกันหน่อยแล้ว ไม่โดนเหรอวะลงไปก็ได้วะมา ไม่นะยิงไปไหนไปไหนจ้าจ้า เอาละ มีอีกไหมเหลือ30วิสุดท้ายครับ โอเคโอกาสทองครับคิดว่ามันไม่น่าอยู่ในฐานมันนะฮะ เราก็จะมาเก็บสีตรงนี้แหละเมื่อกี้เราโดนยิงตายตรงนี้นี่ เก็บเก็บเก็บ เอามาเราก็ขึ้นมาด้านบนครับ โอเค ตอนนี้สีเหลืองไม่ค่อยมีแล้วนะเนี่ย มีอีกไหม มีทำไมตายอยู่เนี่ยไม่มาเลยเหรออ่ะ ยังไงดีเอ้ยยิงไปก่อนแล้วกันไม่มีศัตรูเลยอ่ะอ่ะอยู่ไหนเอาเลยยิงแล้วกันยิงขึ้นข้างบนเลยตายปะวะดูเห็นป่ะจะมี missile ลอยอยู่ตุ้มๆ <laughs> เพราะว่าตอนที่เราโดนยิงอ่ะมันจะมีวงๆอยู่ตรงข้างล่างรอบๆตัวนะครับมันจะดูออกว่ามีคนยิงมา โอเครอบนี้ก็ชนะมานะฮะ โอเคครับมาต่อกันที่เกมที่2นะครับก็ยังอยู่กันที่ด่านเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับอาตองเช่นเคยนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าอาตองเขาดูคลิปผมวะเนี่ย <laughs> โอเคมาลุย อันนี้เป็นคลิป เดี๋ยวผมว่าน่าจะลงช้าเนี่ยอันนี้เป็นคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะก็ประมาณสัก ประมาณช่วงวันที่20กว่าๆนะครับเกมเพิ่งออกใหม่ๆเลย มา ลุยลุย เอาละมีไหมอุ๊ยอ้าวศพมาแล้วศพเอาปืนคู่ไปเก็ตนี่นะ ก็รัวดีนะแต่มีเอ้ยถังน้ำเหรอ จ้าใช่ไหมนายคือจ้าใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเราต้องไป กบพื้นที่เอ้ยมีศพว่ะมีศพ มีอู้มันเห็นว่ะเดี๋ยวออกไปกิน missile นี่โดนป่ะโดนป่ะ ไม่โดนครับแต่น่าเสียดายอ๋อเหมือนจะโดนคนอื่นฆ่าไปก่อนนะครับ เราก็ลงทุนยิงตัวเดียวเลยเนี่ยเอาละถึงเวลากบสีแล้วเพื่อน อ้าวเอ้ยเหมือนจะอุ้ยโรลเลอร์ข้างหลังเกือบไปแล้วมันเล็งเราแล้วมันเล็งแล้วมาดิเข้ามาดิ นี่ลูกโป่งน้ำมีนะเว้ยเฮ้ยข้างหลังอาตองช่วยหน่อยอาตอง อาตองเก็บยังอาตองเก็บแล้ว โอเคไปครับอาตองลุยลุยลุย ยังไงมีคนนึงนี่แน่จ้ามาหลบอะไรตรงนี้ เอาละ missile อุ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวก่อนเอ้ยโอ้โห2ตัวครับ โรลเลอร์ด้วยครับโรลเลอร์2คนเลยตะกี้ เป็นไร โอ้ฝั่งเราเอ้ยเดี๋ยวนะเราเห็นมีใครขึ้นมาใช่ไหมใช่ไหมน่าโรลเลอร์เอาตายว่ะ แลกกันไปครับแต่อย่างน้อยเราก็หยุดยั้งการไถของเขาได้นะครับดูดิมันไถบ้านเรา ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โอเคป่ะ โอเคเพื่อนเราเก็บกวาดให้งั้นเราไม่สนใจครับเราบุกไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหนี่มันไถมาเยอะเลยเนี่ย ไม่ไถเยอะธรรมดาแม่งไถยันหน้าบ้านอ่ะ โอ้นี่อะไรอ่ะนี่มันทำไมมันเม็ดอย่างเงี้ย มันดูเหมือนเป็น skill อะไรสักอย่างเฮ้ยหมึกหมด เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับ โอเคได้ missile ได้ missile แล้วเว้ยไหนไหนไหนขอเล็งหน่อยตรงนั้นใช่ไหมไปยิงนี่2ศพได้เปล่า missile มันลงไหนวะเนี่ย ไม่โดนเลยอ่ะเอ้ย skill อะไรอ่ะ เหมือนเป็นฝนเลยอ่ะ โอ้อ๋อ skill นี้เองมันทำให้พื้นมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เข้าใจแล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยมี damage นั่นน่ะ โอเค โอ้โรลเลอร์โรลเลอร์เหรอโรลเลอร์เหรอนี่ มาเงียบๆหน่อยนะเพื่อน เอาละมาที่ฐานศัตรูอีกรอบหนึ่งครับ งานนี้น่าจะฆ่าได้นะ มีศพเปล่าไม่น่ามีแหละ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ตรงกลางๆ map กันนะครับเนี่ยสำหรับฝั่งนู้น เฮ้ยมีอ้าวมายังไง ผมเพิ่งเห็นว่าเป้าเนี่ยมันมีหมด2เป้านะครับเป็นปืนซ้ายกับปืนขวาเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโอ้ย missile กำลังไปโดนปะ โดนครับโดนจ้าเข้าไปครับ1ดอก เมื่อกี้เราโดนระเบิดนะครับ โอเคสำหรับรอบนี้ก็ผ่านไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับมา งั้นเรามาดูกันต่อครับกันอีกแมตช์หนึ่งครับ ขอแบบแมตช์เด็ดๆแล้วกันนะ ก่อนหน้านี้ก็ไปลองอะไรนิดหน่อยนะครับมา โอเค เล่นปืนคู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างน้อยก็สุ่มได้อีกด่านหนึ่งก็ยังดี อ่ะมาครับ โอเคมีคนไทยหรือเปล่านั่นน่ะเขาชื่อออฟนะครับ ไงเกมอย่างนี้เราต้องเล่นเกมเร็วครับบุกก่อนได้เปรียบครับแล้วก็ค่อยดักฆ่าตรงใกล้ๆแบบทางออกเหมือนระหว่างกลางๆอ่ะ มา ตรงนี้โอเคแล้วก็เปิดช่อง เอาละขึ้นมาไหมมีป่ะเอ้ยมีอะไรกิ้งๆว่ะ น่าจะเป็นระเบิดอ่ะแต่แล้วครับถ้าไม่ตายมีระเบิดว่ะเอ้ย ตรงนั้นสินะมาเลยเอาไปกินเอ้ย missile เป็นไงโดนป่ะ ไม่โดนครับ jetpack ว่ะเอ้ยเอ้ยโอ้ตายครับ แม่ อ๋อชื่อว่าอิงเจ็ต โอเค ชื่อว่าอิงเจ็ต อ่ะมาต่อครับ เกมนี้ต้องแลกกันหน่อยแล้ว เอ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนมันจะเป็นระเบิดนั่นน่ะโอ้โรลเลอร์โรลเลอร์โรลเลอร์อุ้ยถ้าไม่ตายแปดดาวอุ้ยหลบออกมาก่อนเกือบโดนละ อะไรโรลเลอร์โรลเลอร์เอ้ยยังไงยังไงลงมานั่นแหละหนึ่งศพหนึ่งศพ มีไหมอุ้ยระเบิดระเบิดมันต้องมีข้างหน้าอีกหนึ่งตัวตรงไหนนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วยังไงไม่ยิงนี่นี่นี่ล็อกหลบล็อกหลบไหมสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมนี่ เท่จริงๆครับอะไรโรลเลอร์ก็เสร็จดีครับ มาเรากัดการเองอุ้ยตายแล้วครับโดนเพื่อนจัดการไปแล้วอุ้ยอะไรสีอะไรอ่ะไอ้ข้างหลังข้างหลังอย่านะเอ้ย ออฟ ออฟ190 <laughs> โอ้ไร้กาบมากมาข้างหลัง โอเคโอ้เมื่อกี้ลืมปล่อยถ้าไม่ตายเลยอ่ะ พ่นสีตรงนี้ก่อนไปงั้นเราไปลุยกันต่อครับโอ้โหสีม่วงพึบเลยว่ะ เดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยงานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบเว้ย ไหนไอตัวกลางมันอยู่ไหนอยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหม อุ้ยอะไรวะ inkjet อีกแล้วเหรอ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เอ้ยระเบิด auto bomb โอ้โรลเลอร์โรลเลอร์เอ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อีกตัวหนึ่งโอ้มี2ตัวนี่หว่า โรลเลอร์ไปทางซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า มันจะสู้กับเราใช่ไหมมาดิมานี่ missile ยิงไปโดนเปล่า นั่นโดนไป ตายไปเอ้ยไปอีกตัวหนึ่งเหรอโรลเลอร์เอ้ยหลบก่อนเอ้ย ออฟตายไปอ้าวมีคนอุ้ยสไปดาวเอ้ยอุ้ยเกือบแล้วมาโรลเลอร์โรลเลอร์เหรอไปคนหนึ่งโอ้ เกือบ ใจหาย โอ้ไม่มาแบบเป็นพืบเลยเดี๋ยวมีอีกไหมมีอีกไหม โอ๊ยระเบิดระเบิดสีม่วงนี่มันนั่นไงข้างบนข้างบน โอเค พื้นที่นี้สีเขียวจองเว้ย ตรงกลางนี่เราต้องคุมนะครับ ไม่งั้นเราจะเดินลำบากมากในระหว่างที่เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเคกบให้หมดกบให้หมดได้แล้วครับ missile ได้แล้ว missile โอเคเติมมือก่อนเติมมือก่อน โอเคโอ้ยยังไม่ถมเลยเนี่ย เฮ้ยยังไง8 วิ อ้าวเพื่อนเราตามมาครับ อ่ะยิงก่อนยิงก่อนอยู่ไหนอยู่นั่นใช่ไหมยิงมาเลยนี่แน่ก่อนจาก โดนปะไม่โดนครับโอเคครับ GG ครับรอบนี้ โอ้ 48.8 นะครับกับ 45.6 ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับปืนคู่ครับบอกเลยว่าสนุกมากผมว่ามันปืนนี้โอเคนะผมชอบเพราะว่ามันมีความสามารถในการกลิ้งหลบด้วยโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จบลงแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชื่นชอบกับอาวุธชิ้นนี้ครับเอาละเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ